ตัวอ้ายนี่เป็นผู้บ่าวกรรมกร
สวัสดีค่ะ วันนี้เราพบช่อง Yayee Jomkan กันนะคะ วันนี้ยาหยีจะพาไป reaction เพลงที่ทุกคนขอเข้ามาเนาะแล้วก็เพลงชื่อว่า ตึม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 บ่าวกรรมกรของ STS เจ็ดสิบสาม Emon เจ็ดสิบสี่ แล้วก็ TA J แล้วก็ KT Galaxy มาเป็น คิว อาร์ code เลยอ่ะอืม กี่คนกันเนี่ย ถ้าเป็นยาหยียาหยีก็จะเป็นน้องสาวกรรมกร น้องเป็นผู้สาวกรรมกรทำงานทุกวัน <laughs> ไม่ใช่สิ เราไปฟังเพลงกันเลย เราไปฟังเพลงกันเลย
ตัวอ้ายนี่เป็นผู้บ่าวกรรมกรอินลาวคนงามบ่อ่อนสอนต้นทุนชีวิตของอ้ายมันบั่นทอนทำงานหาเงินไปวันวันวันแรกของอาทิตย์คือวันจันทร์น้องนางคนงามก็บ่มองกัน
ผู้บ่าวกรรมกร
ตัวอ้ายนี่เป็นผู้บ่าวกรรมกรอินลาวคนงามบ่อ่อนสอนต้นทุนชีวิตของอ้ายมันบั่นทอนทำงานหาเงินไปวันวันวันแรกของอาทิตย์คือวันจันทร์น้องนางคนงามก็บ่มองกันความฝันของอ้ายมันสลายแต่ก็บ่ฮู้เพราะเหตุใดหรือเป็นเพราะนางบ่มีใจเอฐานะของอ้ายนั้นมันจนน้องนางแข็งแรงเลยบ่สนอ้ายเป็นคนธรรมดาบ่มียศถาหรือศักดาบ่มีเวทมนต์หรือคาถา
กรรมกรจริงๆ
คบกันด้วยใจยังไงมันก็นานก็คงมาจับไว้เจ้าคงลืมละบันวานเวลาโทรไปเจ้าก็พร้อมที่จะผิดเวลาต่อจากนี้ไอ้ก็คงบ่มีสิทธิ์ตัวไอ้คนนี้มันก็คงได้แต่คิดคิดฮอดเจ้าฝันละเมออยู่ทุกวันและยังนั่งคอยเบิ่งพระจันทร์เอ
เดี๋ยวเดี๋ยวแรปแรปยาหยีฟังไม่ทัน
ไอ้แนมเห็นเจ้าในอวกาศก็ย้อนคิดฮอดขนาดสิห้อมหัวใจไอ้นี่สิขาดก็เพราะเจ้านั้นต้องจากทุกเรื่องราวไอ้ยังจำทุกถ้อยคำและวาจาทุกค่ำคืนภาวนา
อ้ายเป็นผู้บ่าวไทบ้านมีงานมีการเป็นกรรมกรอีหลาคนงามบ่อ่อนซ้อนเหลือใจแท้น้ออีนางเอ๋ยลิโตนเจ้าของที่เกิดมาจนชีวิตบ่ดีส่ำหน้าตาให้เฮ็ดจั่งใดเจ้าถึงสิมองไอ้คนกระจอกบ่มีปัญญาตัวอ้ายมันจนบ่มีสตังค์ถ้ามีแค่ใจมันคงบ่พอคงสู้บ่ไหวคันตามใจนางก็อ้ายบ่รวยแถมอ้ายบ่หล่อให้เฮ็ดจั่งใดเจ้าถึงสิมองไอ้คนบ้านนอกบ่มีปัญญาแค่ผู้รับเหมาคนธรรมดาคงบ่มีทางได้คู่กันอ้ายบ่มีเงินทองเหมือนผู้บ่าวอีผู้ไทยแต่อ้ายหาจริงอยากให้เจ้าลองเปิดใจถึงแม้ว่าอ้ายมันสิจนต้นทุนชีวิตบ่ได้ดีอยากให้เจ้ามองทางนี้ยังมีผู้บ่าวกรรมกร
ตัวอ้ายนี่เป็นผู้บ่าวกรรมกรอินลาวคนงามบ่อ่อนสอนต้นทุนชีวิตของอ้ายมันบั่นทอนทำงานหาเงินไปวันวันวันแรกของอาทิตย์คือวันจันทร์น้องนางคนงามก็บ่มองกันความฝันของอ้ายมันสลายแต่ก็บ่ฮู้เพราะเหตุใดหรือเป็นเพราะนางบ่มีใจเอฐานะของอ้ายนั้นมันจนน้องนางแข็งแรงเลยบ่ส อ้ายเป็นคนธรรมดาบ่มียศถาหรือศักดาบ่มีเวทมนต์หรือคาถา
โอ้ละนางเจ้าคือสิฮับบ่ได้ดอกเพราะอ้ายบ่ว่างที่มาตอบแชตน้องแม่บังออนอ้ายเฮ็ดงานบ่ได้หลับบ่ได้นอนก็ญ้อนว่าอ้ายนั้นเป็นกรรมกรชีวิตจริงอ้ายบ่แม่นในละครถ้าจะลือคนรู้อ้ายก็คงต้องยอมโอ้ขอได้บ่ขอให้เจ้านั้นกลับมาตอนนั้นเราคบกันมันคงจะจะบ่มีความหมายใดๆเจ้าทิ้งมันไว้แค่เสียใจเจ้าคงจะลืมมันไปเจ้าเอามันมา
อ้ายมันคนขายแฮง
อืมตักทรายใช่ไหม
ทำงานเป็นประจำ ทุกทุกวันก็มีแต่งาน
<laughs> นั่ง บนรถอะน่ารักอะ
ใจก็มีเพียงนาง มีเพียงนางอยู่ภายในในหัวใจ หนึ่งคำว่าฮักที่อ้ายได้เก็บไว้ คำเพียงคำบอกกล้าที่จะบอกไปติดที่อ้ายมันจนอ้ายบ่มีดอกทองอยู่ข้างกายอ้ายมีเพียงเจ้าอยู่ข้างใจ
อืม รถอะไรอะรถขน
มีเพียงความฮักที่จริงใจ
ขนอิฐใช่ไหม
อยากให้น้องนางได้เก็บไว้ จากหัวใจดวงนี้อยากจะบอกอ้ายคนนี้ฮักเจ้ามาตลอด ถึงอ้ายบ่มีสิทธิ์กอดแต่ใจอยากบอกว่าฮักเจ้าเด้อล่ะเอ้
ตัวอ้ายนี่เป็นผู้บ่าวกรรมกรอินลาวคนงามบ่อ่อนสอนต้นทุนชีวิตของอ้ายมันบั่นทอนทำงานหาเงินไปวันวันวันแรกของอาทิตย์คือวันจันทร์น้องนางคนงามก็บ่มองกันความฝันของอ้ายมันสลายแต่ก็บ่ฮู้เพราะเหตุใดหรือเป็นเพราะนางบ่มีใจเอฐานะของอ้ายนั้นมันจนน้องนางแก้มแดงเลยบ่สนอ้ายเป็นคนธรรมดาบ่มียศถาหรือศักดาบ่มีเวทมนต์หรือคาถา
ย
คิดฮอดว่าแรกที่อ้ายนั้นได้เจอยังคงละเมอทุกคืนวันแต่มันก็คงได้เจอกันในฝัน This is the first of the month อ้ายคิดฮอดเจ้าในยามที่จะนอนและเขียนเป็นเพลงเป็นบทกลอนเอาทุกๆคำที่เจ้านั้นตัดตอนเชื่อใจให้ได้และงามงอน
เอ้าเพลงจบแล้วเหรอ <laughs> เออเพลงสนุกมากๆเลยแต่ก็ยาหยีฟังฟังออกอยู่ไม่กี่คำอ่ะแล้วก็แบบ ความหมายดีความหมายดีความหมายดีมากแต่บางคำที่แรปๆอ่ะยาหยีฟังไม่ออกเดี๋ยวยาหยีค่อยๆไปฟังแล้วก็ เออลองลองไปฟังดูแล้วลองแกะดูว่าเขาพูดว่าอะไร อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องยาหยีจอมแก่นด้วยนะคะแล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ อืม ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจยาหยีเนาะ <laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย